สวัสดีครับ โอ้พวกเรายกบ้านซิ่ง Ep เจ็ด นะครับผม วันนี้เป็นงาน ยกเป็นเสานะครับ ยกเป็นเสา นะครับ เป็นเสานะครับ เสาเล็กนะครับเป็นเสาใหญ่นะครับ ยกให้สูงเท่าบ้านหลังนี้นะครับผม นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ทำการเทเสาแล้วนะครับผม มาเทเสานะครับเป็นเสา ครับ เป็นเสานะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะทำการยกนะครับผม หลังจากที่เรารอเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการยก ยกขึ้นไปนะครับผม โอ้เท่าบ้านหลังนี้นะครับผม ครับ ตอนนี้ได้ยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสมอบ้านหลังนั้นนะครับ เท่ากันนะครับ ครับผม เดี๋ยวทำการเทเสาครับ ครับก็วันนี้ก็ได้เทเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่ยก ระดับเก่านะครับขึ้นไปนะครับผมให้เสมอบ้านหลังนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะทำการเทคานนะครับผมเทคานรอบ เพื่อเจ้าของบ้าน เขาใส่ดินนะครับ เขาจะใส่ทรายเทชั้นล่างได้เลยนะครับผม นะครับ บรรยากาศ อากาศหนาวนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนเทคานกันครับผม ครับผม ชมงานเทคานกันนะครับผม บรรยากาศเย็นๆนะครับ งานเทคานนะครับผม เทคานรอบนะครับเพื่อจะใส่ดินนะครับผม ของมันจะใส่ดินบริเวณ เลนกลางบ้านนะครับ ยกคานขึ้นมานะครับหลังจากที่เราดีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดีดเสมอกับบ้านนี้นะครับ ครับผม บรรยากาศเย็นๆนะครับ คนงานก็ บางก็ ซักผ้ากันก็มีนะครับ นั่งผ่อนคลาย ครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ส่งงานนะครับ ยกบ้านซิ่ง Ep เจ็ด นะครับผม เพียงแค่ ท่านผู้ชม เข้าไปกดไลค์กด subscribe นะครับ ใน YouTube ช่อง YouTube นะครับผมช่องนี้เลยนะครับ คุณก็เป็นผู้สนับสนุนเราแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ยกบ้านซิ่ง Ep เจ็ด นะครับ พบกันใหม่ยกบ้านซิ่ง Ep แปด นะครับผม จะไปที่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ